สื่อการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาจีน วันนี้เหล่าซือจะมาสอนการเขียนลำดับขีดคำว่า 蛋糕 เด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ การเขียนลำดับขีดภาษาจีนวันนี้นะคะ เหล่าซือขอเสนอคำว่า 蛋糕 蛋糕 ที่แปลว่าขนมเค้ก เรามาดูวิธีการเขียนลำดับขีดกันเลยค่ะ ลำดับขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 ขีดที่ 6 ขีดที่ 7 ขีดที่ 8 ขีดที่ 9 ขีดที่ 10 ขีดที่ 11 เรียบร้อยค่ะ ต่อไปคำว่า เกา ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 ขีดที่ 6 ขีดที่ 7 ขีดที่ 8 ขีดที่ 9 ขีดที่ 10 ขีดที่ 11 ขีดที่ 12 ขีดที่ 13 ขีดที่ 14 ขีดที่ 15 และสุดท้ายขีดที่ 16 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เข้าใจหรือยัง ถ้าเข้าใจแล้ว 老师มีงานให้เด็กๆทำค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพ พร้อมกับเขียนลำดับขีด ลงในกระดาษ A4 นะคะ เด็กๆสามารถวาด และก็เขียนเป็นแนวตั้งก็ได้ หรือเป็นแนวนอนตามแบบที่老师เขียนให้ดูก็ได้ หลังจากนั้นให้ส่งงาน老师ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ 再见，再见。